สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้บ่าวโจจะพามาชมราคาควายตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรืองนะครับเด้อจังหวัดหนองบัวลำภูครับผมมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่5ครับผมกรกฎาคม2565ครับเดี๋ยวจะพาไปชมเด้อครับเด้อตัวแรกครับผมไปเลยครับนี่แหละครับผมมาเบิ่งควายแม่นางน้อยเด้อครับเด้อครับผมตัวนี้เป็นสายเลือดมาใส่ครับเนี่ย
เพิ่นมาลูกเก้าครับแต่บ่มีใบนะครับ
เพิ่นว่าลูกเก้าเจริญนะครับเด้อแต่บ่มีใบนะครับเนาะนี่ครับผมเล็บแข้งเล็บขาดีครับผมนี่ครับผมขาหน้าขาหลัง
ดีป่ะครับเล็บแข้งเล็บขา
ความสูง ความสูงนี่ประมาณเท่าไหร่นี่ฮอด
120บวกอยู่หรอครับ
120บวกนะครับเนาะเบื้องหน้าเบื้องตาครับผม
หน้าตาดี
นี่ครับผม
หน้าตาดีครับอ่องข้องาม
นี่นะครับเด้อโอ้เล็บแข้งเล็บขาตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำหัวโหนกนุ่นดีครับผมเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
65,000ครับ
65,000เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
061ครับ681 7908ครับห้อยโอ๊ตครับบ้านนาอุดมอำเภอศรีบุญเรืองครับ
บัวลำพูเขานี่แหละครับเด้อ
ครับผม
ครับผมตัวแรกครับผม
ครับผม
65,000ราคาต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับเด้อ FC ครับผมผู้ใดสนใจเลี้ยงเฮ้ยดีดีครับผมราคาเขาก็ต่อรองกันได้ครับผมเอาโอเคครับผมมันๆนะครับเด้อนี่นะครับผมตัวนี้เป็นควายแม่สาวเด้อครับเด้อเป็นสายเลือดมาใช่ครับเนี่ยลูกเก้าเจริญนะครับเด้อนี่ครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาหัวโหนกนุนดีครับผมขวนสองตาเด้อครับเด้อเล็บแข้งเล็บขาดีเออบอกข้าวไงความสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย125 26นี่ครับผมนี่เอกสารบ่ครับนี่หรือว่าจังไดบ่มีนะครับเนาะเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เฮ้ย11ครับ101,000
110,000เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
0828630405
ไว้เขาอยู่ใส่ครับ
อยู่หนองบัวลำภูครับ
หนองบัวลำพู115,000นะครับผมราคาต่อรองได้นะครับเนาะไว้ได้ประมาณจากปีเลยเนี่ย
ปีหนึ่งพอดีครับ
ปีหนึ่งพอดีนะครับเนาะผู้ใดสนใจนะครับเด้ออยู่หนองบัวลำภูนะครับบ่มีตำหนินะครับเนาะโอเคครับผมมันๆครับผมเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเลยครับผมอันนี้เป็นแม่ลูกบ่ครับ
ครับแม่ลูกลูกแม่ครับพี่
แม่ลูกลูกแม่นี่นะครับโอ้ยโอ้ยว่ะแม่สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
138
138อันตัวน้อยๆนี่เลี้ยงลูกผู้ใดเนี่ย
เป็นหลานแก้วฟ้าครับ
หลานเจ้าฟ้าอยู่ในท้องนี่ผสมไปทานได้จากรอบแล้ว
เพิ่งผสมได้หาม
เพิ่งผสมได้5 มื้อเนาะคือใส่พอดีๆไว้ให้เลยผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อนี่ครับผมเบิ่งหน้าเบิ่งตาลูกครับผม เลี้ยงหุ้ย ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ เนื้อหนังดีครับผมผสมเก้าเจริญ
ลูกแรกครับ
ไว้ลูกแรกจะจับยกขึ้นมานะ เพิ่นบอกข้าวใหญ่ดีนะครับเด้อปากใหญ่เป็นจะกินเก่งเนาะครับเนาะ
ครับ
เปิดไว้หลายเป็นใด
เปิดไว้17,500ครับ
175,000แม่ลูกลูกแม่ทับเก้าเจริญได้หามือ
รอบพันรอบครับ
ล้อผ่านรอบเด้อครับเด้อเอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
098-058-7885 ครับ
ครับผมควายเฮาอยู่ไสครับผม
ช่วยอยู่อำเภอนากลางครับ
อำเภอนากลางครับผมจังหวัดหนองบัวลำภูเด้อครับเด้อ ราคาเฮาก็ต่อรองกันได้ครับผม
ครับต่อรองได้
175,000
ครับ
นี่ครับผมควายลูกแรกเด้อครับนะเอาโอเคครับผมมันๆนะครับมี
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนี่แหละครับผมสาวน้อยนะครับเนาะ เลี้ยงเฮ้ยดีๆครับผมโบกแข้งโบกขาดีควายนี่ได้ประมาณจากปีแล้วครับเนี่ย
ประมาณปีนึงครับพี่
ประมาณปีนึงนะครับเขายังไม่ได้จับเยี่ยมนะครับเนาะยังกลมอยู่ นี่ครับผมแข้งขาดี เปิดไปเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้52ครับ
52,000
ครับผมลูกใหญ่เมืองขอน
ไว้ ลูกใหญ่เมืองขอนนะครับเด้อผู้ใดสนใจครับผม52,000เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
061-424-978 ครับ
ครับผม52,000 ราคาต่อรองได้นะครับเนาะ
ครับผม ครับ
นี่นะครับเด้อผู้ใดสนใจครับผมกิ่งกลางสอบถามได้ครับผม มาจากตัวเมื่อเนี่ย
มีตัวนี้แหละครับขายไปแล้ว
นี่ครับผมโอเคมันนะครับเด้อ นี่ครับผมตัวต่อไปนะครับผม เป็นควายแม่นางหน่อยเด้อครับเด้อ ตัว นี่ครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนครับผม งามบางพี่นะครับนี่ครับผม อัตลักษณ์ชัดเจนเลยครับเด้อคออ่องถุงน่องขาว คือบอกข้าวไงเล็บแข้งเล็บขาดีครับผมความสูงเท่าไหร่ครับนี่ประมาณ124ประมาณนะครับเด้อเขาก็ประมาณออกเพราะว่าบริษัทตลับเมตรวัดนี่ครับผมขอไงขอตันดีครับผม เบื้องบันไทยเด้อครับเด้อ เขาเปิดราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย65เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
061
061
037
037
6894ครับ
6894ควายเฮาอยู่ไสครับนี่
ตั้งครับ
อยู่สารคามเด้อครับเด้อนี่ครับผม เบื้องหน้าเบื้องตาดีครับผม เอาโอเคครับผมมันนะครับเด้อ นี่ครับผม นี่นะครับผม ตัวนี้ราคา60,000นะพ่อเนาะนี่ครับผม เบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อหัวหนุ่มดีครับผม โอ้แข้งขาดีเอิกมะพร้าวกว้างครับผม นี่ครับผม กระบาลไง ความสูงนี่ก็ประมาณ125 26เลยนะพ่อเนาะ เนื้อหนังดีครับผม ผิวดีครับผม
ผิวดีครับ
นี่ครับผมเล็บแข้งเล็บขาได้พ่อดึงเกี้ยวออกมานะเบิ้งบันไทยนะพ่อเกี้ยวไปพุ่นนะ นี่นะครับเด้อ เบิ้งบันไทยครับผม
หางกระเย้า
พ่อเปิดไว้60,000มาดิ
60,000สวงน้อย
อะไรก็พ่อ
กินยาตาเดียวก็อิ่มมันสวงบ่มี
นี่ครับผม บ่กินก็อิ่มครับผม
บ่กินก็อิ่ม
เอาเบอร์โทรศัพท์นะพ่อ เลี้ยวหาก่อนพ่อพูดสิบอกเบอร์ นี่ครับผม
พอหาแต่เบอร์เจ้าของ
ครับเอาเบอร์พ่อมา
093ระเบอร์พ่อ
093
321
321
7819
7819
มาพ่น
คุณพ่อพลนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อพ่ออยู่ไสกันครับผม
นี่ละเบอร์นี่ละซ้ำสูงซ้ำสูง
ซ้ำสูงนะครับเด้อจังหวัดขอนแก่นเนาะพ่อเนาะ
ขอนแก่นบ้านบ่อใหญ่
ครับผม
ตำบลคู่ค่ำอำเภอซ้ำสูงขอนแก่น
ครับผมโอเคครับพ่อมันๆนะครับเด้อ
โอ้ยสมพรปาก
ครับผมครับ
ก็ท่านจะขายยัง
มาชมพ่อพันธุ์ครับผม ตัวนี้เป็นลูกของผู้ใดเนาะครับนี่
ลูกเก้าเจริญครับผม
ลูกซ้ายเก่าเจริญนะครับเด้อเบื้องหน้าเบื้องตาดีครับผม
เฮ็ดพ่อพันธุ์ให้หมอจอ
นี่ครับผม
ครับผมปรุงได้ครับราคาบ่แพง
ยกเขานั้น นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำชัดเจนเลยครับเด้อความไงแข้งขาดีครับผม
เพื่อลูกคอกขาย
ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อนี่ครับผม
กล้วยบ่ได้ซื้อมาขอมา ขายเท่าไรก็ได้
ซองหน้าซองตาครับผมส่วนซอง
มันต่อไปบ่ติด
พอไงขอตันดีเด้อครับเด้อความสูงสูงเท่าไหร่ครับนี่
34
134ครับผม เบิ้งบันไทยดึงจริงนะครับ นี่ครับเบิ้งบันไทยเด้อครับเด้อโอ้ยไข่ไหมครับผมไข่สวยเด้อครับเด้อ ถือว่าลูกกันทะครับผมหางยาวเป็นพัว เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้52,000ครับ
52,000เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
ต่อรองได้ครับ 086
ครับผม
983 6548 อ้วนชุมแพครับผม
ครับผมราคาเขาต่อรองกันได้นะพ่อเนาะ
ต่อรองได้ครับโทรมาได้ครับ
โอเคครับผมมันๆเด้อครับเด้อ
ครับผม
นี่แหละครับผมผู้ใดสนใจกิ้งก้างสอบถามอนาคตพ่อพันธุ์ครับผมไปเลยครับ พ่อผู้ใหญ่ครับผม นี่เด้อครับเด้อ เปิดเท่าไหร่ครับคุณพ่อ
เออโอ้เปิดไปเท่าไหร่เราไป47,000 47,000
47,000
แม่น
นี่ครับผม ผสมไปคุณพ่อ
บ่ผสมยังไงเนาะ
เอาแต่ นึกว่า ซิงนี่นะครับเด้อ
ซิง
เบื้องหน้าเบื้องตาครับผมตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำชัดเจน
สายเลือดเพชรอุดรหมดเด้อหัวลงท้อง
เกิดปักเผาไง นี่ครับผมหัวโหนกนุนดีเนาะคุณพ่อเนาะ เนื้อหนังดีครับผม ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับผม
มันจะเบิ่ง
ฮอด130บ่
ว่าสีบ่ถึงหรอกครับสูสีละ
28 29เนาะพ่อเนาะเปิดไว้เท่าไหร่ครับพ่อ
เปิดไป47
47,000เด้อครับเด้อผู้ใดอยากจะได้ ไว้แม่สาวไปเลี้ยงหรือว่าไปพัฒนาไปต่อยอดครับผม เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
061
ครับผม
17
ครับ
18
ครับผม
160พ่อสมัยบ้านกุฎธาตุเด้อเพื่อนน้องนะครับขอนแก่นครับผม
ครับผม มื้อนี้เอามาจากตัวคุณพ่อ
มือนี้เอามา3ตัวครับ
ขายเบิดซื้อตัวเลยที
ขายแล้ว2ตัวครับนี่ตัวนึง
โอ้นี่เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับผม
อยู่บ้านราคาแพงก็มี300,000
ติดต่อ
ไป
ครับผม
ทับเบิ้มจูเนียร์ไว้อยู่บ้าน
อยากได้ควายงามนะพ่อเนาะ
ครับจะได้ควายงามไปบ้านก็ได้
ครับผม โอเคครับคุณพ่อมันมันได้ครับเด้อเป็นสีดอกเราเด้อครับเด้อควายแม่นี่เนื้อหนังดีครับผมตัวนี้เด้อครับผม
28,500ครับ
28,500นี่เด้อครับเด้อผู้ใดอยากได้ควายแม่นางหน่อยนะครับเนาะ
ใหญ่ใส่เงิน
ครับผม
สมนี่ใหญ่ใส่เงิน
ครับผม
หัวลาดบอกของ
เตรียมจำขอครบ
นี่ครับผม เอื้นไว้28นะครับเนาะตาเทียมเข้ม ดังนงป่านฝรั่งใบหูฟอนล้ำครับผม ความสูงนี่ฮอด120เลยครับนี่
120กว่าเนี่ย
120กว่าเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับ
เดี๋ยวนี้คือบ่ไทยของพ่อเตี้ยจักเตี้ย
089
ก็เห็นกันไหมพ่อ
089 543 8239
ครับ ครับผมไว้เฮาอยู่ไสครับผม
บ้านขนวนครับ
บ้านขนวนนะครับเด้อ
มอดบ้านขนวน
อ๋อมอดบ้านขนวนครับผม โอเคเด้อครับเด้อมันหมานครับผม
ประกันทั้งม่านให้อีก
นี่ครับเด้อผู้ใดอยากได้ควายไปเลี้ยงครับผม
ขายลูกมันหนีนี่ม่านแท้แน่นอนนี่
ครับผม ราคาเท่าไหร่คุณพ่อ
35,000อยากได้
35,000เด้อครับเด้อเป็นควายบ้านๆเฮาครับผมพัฒนา ความสูงก็สิประมาณ 130ประมาณนะพ่อเนาะประมาณ135ครับผม
135
เอา
135ลงบนร้อย
มื้อนี้มาตั้งเบิดจากตัวคุณพ่อ
โอ้มาหลายตัวตัวบน10คนเหลือหนึ่ง
เอามาหลายตัวบอกคุณพ่อเอาตัวนี้บอกเบอร์ก่อนนี่ ครับผม
087-228-1037พ่อเตี้ยชุมแพคือเก่า
ครับผมใส่มีอีกบาทนี่
นี่แม่ลูกนี่ดิ75,000กันหางบ่ดอกบ่จักสลึงนี่ทั้งแม่ทั้งลูกเขาย่อมมา
อันนี้หางดอกกันป่ะพ่อ
หางดอกเครื่องนึงพุ่นแล้วนี่ตัวนี้เตี้ย
หางดอกเครื่องหนึ่งนะครับเด้อ
ลูกของดอกน้อยเดียว
แต่ว่าเพิ่นย่อมแล้วพ่อเนาะ
เขาย่อมมาเขาซื้อเขามา
บอกความจริงความสูงสูงเท่าไหร่ครับพ่อ
โอ้ยสิบ่104อยู่หรือเหรอ
นี่ครับผม
บ่ได้กัน138ละตัวนี้
โอ้ย104พ่อประมาณ104บ่104ก็138 ยาวดี
บ่เอา 138ซะให้เพิ่นแทกให้มันไกลแล้วมันยังแม่น
เอาประกันไว้เนาะพ่อเนาะ นี่ครับผมเล็บแข้งเล็บขาดี
ลูกเถิกยังดี
ลูกเถิกย่างดีนะครับเด้อบ่ค่อยมีนะครับนี่
เผลอๆมีท้องพร้อมแม่มัน
ครับผม
ดอกทั้งแม่ทั้งลูกนี่บ่เอามาเสียบดอก
ลูกกระดอกแต่
ลูกกระดอกน้อยนึงแต่แม่ดอกหลาย
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าลูกแท้บ่แม่นลูกปลอมครับผม
เอาไปทับกล้วยดอนโลดนี่กันอยากได้ดีพอโครงสร้างแม่มันดีเนี่ย
ลูกละ โซเบิ่งจากบาทดิลูก
ลูก
นี่ครับผม
ลูกกัดตัวดีอยู่เด้
นี่เด้อครับเด้อ
เนี่ย
นี่ครับผมลูกกะ สูงยาวเขาดี
ใครเติบอยู่แข้งขาใหญ่
นี่ครับผม เปิดไว้เท่าไหร่กับแม่ลูกผมนี่
เอา75,000
ครับผมอันนี้ ดอกของแท้
ดอกทั้งแม่ทั้งลูก
ครับดอกทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับเด้อราคาต่อรองได้
บ่โตแท้ปานไหนบ่เบิด
ครับผม
แต่หาง
ครับผม
ตัวนี้อยาก77นี่เขาว่าทับพานแล้ว
ตัวนี้อยาก77,000นะครับเด้อ เนื้อหนังดีครับผม
แม่ลูกนี่ห้องไว้40,000นี่
นี่ครับผม
นี่แม่ลูกนี่
แม่ลูกนี่40,000ลูกผู้ลูกแม่พอ
ส่งกับบ่รถ
อันนี้ก็ลูกผู้ย่างดีครับผม
40,000ลูกแรก
นี่นะครับเด้อผู้ใดสนใจครับผม กิ่งกลางสอบถามคุณพ่อเตี้ยชุมแพเอาเบอร์โทรศัพท์อีกคุณพ่อ
0872281037นี่ตัวนี้ลูกใหญ่เมืองขอนนี่
ครับผม ตัวนี้ลูก
ลูกใหญ่เมืองขอน ตัวนี้ห้องไว้55
55,000
มีฝ่ายน้อยหนึ่ง
มีน้อยหนึ่ง
มีน้อยหนึ่งเลยมันเป็นแก้วเนี่ย
อ๋อโอเค
ประมาณ20 กว่าเซนนี่ละ
55,000เนาะคุณพ่อเนาะ
55,000อยากได้นี่ปีเดียวนี่ตัวนี้
โอเคครับผมไว้ได้ปีหนึ่ง
สูงประมาณ103นี่ละ
เอาครับมันมานะครับคุณพ่อเด้อ
ตัวนี้ก็แม่นนี่
ตัวนี้ก็แม่นเตะ
แม่ลูก
ตัวนี้เป็นจับนี่เป็นมูลาลูกค้า
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่คุณพ่อ
เปิดไว้50,000ตัวนี้
ตัวนี้50,000นะครับเด้อกล้วยแม่สาวดอกบ่พ่อ
ดอกแม่คันมูลาบ่ดอกบ่แม่
ครับผมอันนี้กระดอกเด้อครับเด้อ
นี่
เปิดไป55,000
เปิดไว้ 55,000ตัวนี้ราคาเดียวกันละผู้นี้
พ่อเตี้ยชุมแพเด้อครับเด้อ ครับผม
11นี่ตัวนี้อันเขาว่าสวัสดีเป็นว่าซั่นมันแม่นบ่
<laughs>
มันมาก
โอ้อันซึ่งนั่นไปเห็นมันละสิว่าปากกาเต้นคือปากกาเต้น
เนี่ย
นะแม่นี่หลีอ่ะโอ้ยสร้างเป็นแล้วฮะเนี่ย
เปิดเท่าไหร่นี่
เปิดไว้25,000แหม
โอ้เปิดไป 25,000
สวัสดีก็เป็นเอาสวัสดีช่างภาพดูลูกสวัสดีช่างภาพเร็ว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 นั่นล่ะ นี่
25,000
25,000
ครับผมราคานี่ต่อรองได้เด้อครับเด้อ
บ่ต่อก็ได้ดอก
นี่ครับผม บ่ต่อก็ได้ว่าท่านพอแล้วว่า
มันหูเนาะ
เบิดไปคุณพ่อ
เบิดแล้ว
โอเคครับผมมันๆนะครับเด้อ
ครับ
ครับผมอันนี้เปิดเท่าไหร่ครับผม ไว้พอบ่ลูกเอ้า สวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับผมได้ยังมาครับ เอา ขายเบิดแล้วไปเต้โอ้ดีดีครับดีใจน้ำ นี่นะครับเด้อคุณพ่อเราขายเบิดแล้วครับผม นี่เด้อครับเด้อลูกสาวดาวเหนือแม่นบ่
ครับ
ความสูงเท่าไหร่ครับนี่
บ่เลยวัดครับลืมวัด
ก็สิประมาณ120นิดๆระวังเหยียบทองคำเด้อครับเด้อ
เหยียบซุมือ
นี่ครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อหัวโหนกนุนดีครับผมเด้อนะ
หางก็ดีท้ายดี
ครับผม
ดารา
เปิดไป
ย่างดีๆดารา
ซื้อมาจังใดเนี่ย
ซื้อว่าดารา
น้องดาหลาครับผม
น้องดาราน้องดารา
เปิดไปเท่าไหร่
เปิดไว้35
เอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
080
ครับ
151 3719
ครับผม ห้อยน้อยนะครับเนาะ
ครับ
อยู่ด้วยครับเด้อผู้ใดสนใจครับผมกิ่งกลางสอบถามได้ราคา30,000เท่าไหร่ก็
35,000ครับ
35,000ราคาเขาก็ต่อรองกันได้ นี่นะครับเด้อ FC ครับผม
ลูกดาวเหนืออีหลีนี่
ของแท้เลยบ่ครับ
ของแท้เลยล้านเปอร์เซ็นต์
ครับผมนี่เด้อครับเด้อ
ตรวจ DNA ได้เลย
เรารับประกันครับผม เอาโอเคครับผมมันๆเด้อครับเด้อ
ครับ
ครับ นี่ครับผมบรรยากาศ นี่ครับผม เป็นควายแม่ลูกเด้อครับลูกตัวนี้เป็นลูกของผู้ใดครับนี่ มีใบมีหลอดป่ะครับ นี่ครับผมลูกสาวดาวเหนือแม่สูงเท่าไหร่ครับผม143ลูกละมึง นี่ครับผมลูกสาวดาวเหนือแม่นี่ผสมไปครับเนี่ย
แม่ท้องว่างอยู่ครับ
แม่ท้องว่างเด้อครับเด้อได้ลูกมาจากตัวแล้วครับเนี่ย
สอง
แม่เป็น สายปานสุรินทร์
นี่ครับผมแม่เพิ่นเป็นสายป่านสุรินทร์เด้อครับเด้อ เดี๋ยวเบิ่งหน้าลูกซ้ายครับผม เฮ็ดคึมมุมอยู่ครับมัน
นี่เราลูกตัวที่สองมันครับ
ลูกตัวที่สองเบิ่ง เลี้ยงหุ้ยแข้งขาดีเด้อครับเด้อ นี่ครับผม เบิ่งบั้นท้ายแม่ นี่ครับผม เปิดไปเท่าไหร่ครับผมแสนเท่าไหร่ครับ
190,000ครับ
190,000เอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ยครับผม
082ครับ
ครับผม
105 1028ครับ
ครับผม ห้อยตุนเนาะครับเนาะ
ครับ
ห้อยห้องอยู่ใส่ครับผม
หนองวัวซ้อครับ
อยู่หนองวัวซอเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับผมแม่ลูก ลูกผู้เป็นลูกดาวเหนือครับผมมีใบมีหลอดพร้อมนะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อ สูง143นี่ครับผม เป็นตะสังครับผม เอาโอเคครับผมมันๆนะครับเด้อ
ครับ
ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
แม่นี่เปิดไว้57,000ครับ
57,000เด้อครับเด้อ นี่ครับผม เนื้อหนังดี บ่กินกับบ่จอย 57,000ความสูงเฮานี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
122ครับ
122นี่ครับผมเนื้อหนังดีนะครับเด้อ เก่งไม่น้อยครับผมเบื้องหน้าเบื้องตา ตาเต็มเกี้ยมจ้ำครับผม นี่ครับเอิกบักพร้าวใหญ่ดีเด้อครับเด้อเล็บแข้งเล็บขา ห้องคอ2 เซนครับผมเอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ ซื้อไปโทรศัพท์ไหม
บ
ครับบอ <laughs> ยังจำบอลได้ครับผมเดี๋ยวรอแป๊บนึง
082
082
541
541
2780
2780นะครับเด้อ
ครับผม
ห้อยจอยมันบ่
ห้อยจอยครับ
ครับผมอยู่สารคามเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับผมกิ้งกลางสอบถามได้ครับผม อันนี้เด้อครับนี่
นั่น
ขายไป
ขายแล้วครับ
ขายแล้วเนาะครับเนาะ นี่เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับผม นี่เด้อครับเด้อครับผม ตัวนี้เป็นลูกสาวของผู้ใดครับเนี่ย ลูกสาวเบิ่มพันล้านเนาะครับเนาะเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำชัดเจนครับผมมีเอกสารบ่ครับผม นี่ครับผม รุ่นใบน้อยเด้อครับเด้อนี่ครับผม สาวเบิ่มพันล้าน มีใบมีหลอดครับผม เบื้องหน้าเบื้องตา นี่ครับผม แข้งขาดีดึงไปพุ่นนะดึงไปหน่อยนึงครับ ความสูงเท่าไหร่ครับผม133 133ผมก็ว่ามัน135ครับผม เบิ้งบันไทยด้วยครับเด้อ นี่ครับผมเบิ้งบันไทยครับลูกสาวเบิ้มพันล้านมีใบมีหลอดพร้อมด้วยครับเด้อนี่ครับผม เล็บแข้งเล็บขาดีครับผม เลี้ยงง่ายไป
เลี้ยงง่าย
ว่าได้จากปีแล้วนะครับเนี่ย
ค่อยได้ปี ทั่วนะครับท่านเต็มได้ปีกับเดือน
เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
092
092
605
605
4678ครับ
4678ด้วยครับเด้อครับผม ผู้ใดสนใจนะครับ กิ่งกลางสอบถามได้เปิดราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
220,000ครับ
220,000
ราคาต่อรองได้ครับ
ราคาต่อรองได้เด้อครับเด้อ220,000นะครับเนาะ ควายเฮาอยู่หนองบัวลำพูนี่ละ
ดอนนี่กับแม่น
ครับผม อันดอนนี่กับแม่นบ่ครับนี่ มันไปครับนี่
มาแล้วครับได้ 3-4 เดือนแล้วครับ
ผสมพ่อได้ไปครับ
มังกรขาวครับ
ความสูงเท่าไหร่นี่
นี่ผมก็ได้วัด
นี่ครับผม ความสูงก็สิประมาณนะครับเด้อ35 36 37พุ่นละครับผมสูง
ท้องแรก
สาวท้องแรก
ครับผม
ลูก มีใบมีหลอดป่ะครับนี่
นี่ครับใบ
ประกันท้องป่ะครับเนี่ย
ไอ้นี่ยังท่านตรวจท้อง
ยังท่านอยู่ตรวจท้องนะครับเนาะ คันสนใจก็จังใดก็ค่อยคุยกันนอกรอบ เปิดไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
230,000ครับ
230,000
ครับ
ครับผม230,000นะครับเด้อราคาเขาต่อรองได้ครับผมควายแม่สาวทองแรกเอิกบักเผาไง นี่ครับผม จุดเดียวก็คือจุดจมูกนี่นะครับเนาะ ราคาน้ำต้นน้ำตัวนี่ก็มีนิดๆน้อยๆ มันทายดีนะครับเด้อครับผม เอาโอเคครับผมมันๆนะครับเด้อเอามาสองตัวที่นี่มาครับนี่ครับผม โอเคครับ แม่ลูก
จ้ะ
แม่ลูกลูกแม่เนาะครับเนาะ
ลูกผู้ด้วย
เอานั่นดิ
ตัวอื่นก็จ้ะ
โอ้ลูกผู้เด้อครับเด้อ นี่ครับผมแม่นะครับผม นี่ครับผม แม่ลูก ลูกผู้เด้อครับเด้อครับผม นี่ครับผมลูกซ้ายนะครับเป็นลูกของผู้ใดครับแม่
เป็นลูกของอันพ่อบุญนะจ๊ะเพชรสำยาง
โอ้เพชรสำยางเด้อครับเด้อนี่ครับผม มื้อนี้ก็เห็นเจ้าของเพิ่นมาอยู่เด้อละแวบๆก็ได้
ค่ะ
นี่ครับผม เปิดไปเท่าไหร่ครับผมนี่190,000เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
062
062
892
892
1045
1045
จ้ะ
แม่อ้อยเนาะครับเนาะเอามาจากตัวครับเมื่อนี่
เอามาสี่โคมจ้ะ
สี่โคมยังจากโคมนี่
ยังสี่โคม
ยัง
ละจ้ะ
ว้ายมาสั่งว่าแต่คุณแม่
จ้ะ
เอามาสี่ยังสี่โคมนี่กับแม่นแต่นี่
โคมนี่ก็แม่นจ้ะ
แม่ลูกลูกแม่
ลูกแม่
ครับผม นี่ครับผมลูกสาวเพิ่นเป็นลูกของผู้ใดครับผม ลูกบิ๊กเบิร์ดมีใบมีหลอดบ่ครับ ครับผมมีใบมีหลอดพร้อมนะครับเด้อแม่นี่สูงประมาณเท่าไหร่เนี่ย140เด้อครับเด้อนี่ครับผม ไว้ลูกแรกครับผม อยู่ในท้องนี่ผสมไปคุณแม่
บ่จ้ะ
ท้องว่างเด้อครับเด้อนี่ครับผม อ๋อ นี่ครับผม ลูกสาวบิ๊กเบิร์ด ผมนี่เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้220,000จ้ะ
ครับผม220,000นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาเลยครับเด้อ ลูกสาวนี่ ตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจน220,000เนาะแม่เนาะ
จ้าต่อรองได้จ้า
ครับผมของแม่อ้อยเด้อครับเด้อ
จ้าต่อรองได้หลาย
ใช่ครับอีกสองคมคุณแม่ นี่ครับผม อีกสองคมหนึ่งนะครับอีกคมหนึ่งคมนี่เปิดเท่าไหร่คุณแม่
เปิดได้เท่ากัน220,000
220,000
จ้า
ลูกผู้ใดนี่แม่
ลูกบิ๊กเบิร์ดจ้า
มีใบมีหลอด
มีใบมีหลอด
นี่ครับ
เทพมงคล
โอ้ตัวนี้คมนี่ลูกเทพมงคลเนาะ
จ้าแม่เขาทับเบิ้ม
นี่ครับผม
มีใบทับรับประกันจ้า
ลูก ยังก่อน ลูกเทพมงคล
ลูกเทพมงคลจ้า
แม่นี่ผสมเบิ่มพันล้านไว้
แม่นจ้า
เปิดไว้220,000กันนะแม่เนาะ นี่เด้อครับเด้อนี่ครับผมโอ้ยลูกแม่ครับผม สะออน ลูกสาวเทพมงคล นี่เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามแม่อ้อยได้เด้อครับเด้อนี่ครับผม ควายเราอยู่ทางชุมแพนะครับผมจังหวัดขอนแก่นอำเภอชัยภูมินี่ครับผม ตัวอำเภออันสีชมพู นี่นะครับผม โอเคครับผมรถสิขายควายแล้วครับผมมันๆนะครับเด้อ นี่เด้อครับเด้อตัวนี้เป็นแม่สาวหรือว่าจังไดครับ
แม่สาวครับใส่เบิ่มไป2 เดือนวันที่17นี่ครับ
2 เดือนวันที่17นี่นะครับเนาะ ตรวจท้องไปเหรอ
ยังครับ
บ่ทันได้ตรวจท้องนะครับเด้อครับผมความสูงนี่ประมาณ130นี่หน่อยครับผมเอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
080
ครับ
619 7375
ไว้เฮาอยู่ไสครับผม
อยู่ โนนสังเนี่ยครับ
อยู่โนนสัง
น้องพิง
เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
57
57,000นะครับเนาะนี่ครับผมผสมเบิ่มพันล้านไป
ครับผม
โอเคครับผมมันมีอีกบ่ครับนี่
มีตัวเดียวครับผม
มีตัวเดียวเด้อครับเด้อครับผมโอเคครับ นี่แหละครับผมตัวนี้เป็นลูกของผู้ใดครับเนี่ย
ลูกคอนโดครับ
ลูกเจ้าคอนโดนี่ครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาเพื่อได้จากปีแล้วนะครับเนี่ย
ครับผม ไว้ได้ปีหนึ่งพอดีครับ
ปีหนึ่งพอดีนะครับเด้อข้าวใหญ่ดีครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาความสูงเท่าไหร่ครับนี่
130ครับ
130คอใหญ่คอตันดีเด้อครับเด้อ นี่ครับผมยาวดีพร้อมครับผม บ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ นี่ครับผมควรก็ดีนะครับเด้อควรหาบเงินหาบท้อง คอใหญ่คอตันดีครับลูกสาวเจ้าคอนโด
ไว้มาจากพิษณุโลกครับ
ตัวนี้ยังไม่ได้พิษณุโลกนะครับเนาะ
สองตัวพิษณุโลกครับ
เปิดไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้130,000ครับ
130,000นี่ครับผมผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อควรทับดอกไม้ก็มีครับผมเอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
088ครับ
088
720ครับ
ครับ
8713ครับ
ครับผม130,000
ครับผม
ราคานี่ก็ต่อรองได้เนาะ
พร้อมส่งต่อแล้วก็พร้อมส่งพร้อม
ครับผมพร้อมส่งพร้อมนะครับเนาะ
ครับนอกจากอยู่สิงคโปร์
นี่เลยครับเด้อเอามาจากตัวนี่
ผมมาสองตัวครับ
ครับใส่ตัวหนึ่งเด้
ตัวนึงครับ
นี่ครับผมไปชมอีกตัวหนึ่งเด้อครับเด้อ นี่เลยครับเด้อตัวต่อไปครับผม ตัวนี้เป็นลูกสาวของผู้ใดครับเนี่ย
ลูกเจ้าโชคครับ
ลูกเจ้าโชคนะครับเด้อ
พิษณุโลกครับมาจากพิษณุโลกครับ
เบิ่งหน้าตาครับผมตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำชัดเจนเด้อครับเด้อ เล็บปักเผาไงเล็บแข้งเล็บขาดีครับผมความสูงเขาประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้126 27แล้วครับ
ประมาณ126 27ยาวดีดีครับผม นี่ครับผมควรก็ดีเด้อครับเด้อควรหาบเงินหาบทองเกี่ยวพี่ครับผม เมืองบ้านไทยครับผม ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่
เปิดไว้เพื่อนครับราคาเดียวกันครับ
130,000
ครับผม
ราคาเขาก็ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
นี่ครับผมของห้อยเป็ดเด้อครับเด้อควายเขาอยู่ไสครับนี่
อยู่ผู้เชี่ยวครับ
อยู่ภูเขียวนี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาควายได้ประมาณจากปีแล้วเนี่ย
อยู่ควายได้10 เดือนครับ
10 เดือนนะครับเด้อ
ครับผม
นี่ครับผมราคาต่อรองกันได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาโอเคครับผมมันได้เด้อครับผม
ครับขอบคุณครับผม
นี่นะครับผู้ใดสนใจก็กิ้งก้างสอบถามห้อยเป็ดได้เด้อครับเด้อ ครับผม นี่เด้อครับเด้อครับผม ตัวนี้เป็นควายแม่สาวบ่ครับควายแม่สาวหน่อยเด้อครับเด้อ นี่ครับเบิ้งบั้นท้ายเบิ้งหางครับผมผู้ใดสนใจ เป็นสายเลือดมันจะใส่ครับผม
สายเลือดพัฒนา
สายเลือดพัฒนาเด้อครับเด้อความสูงเขาประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
127
127อ่างไงดีเด้อครับเด้อครับผม อ่างไง เปิดไปเท่าไหร่ก็ครับ
45,000ครับ
45,000นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อครับผม
พัฒนาไม่แล้ว
เบื้องหน้าเบื้องตาครับผมตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำ นี่ครับผมมีเบอร์ตัวอย่างนะครับเด้ออัตลักษณ์ครับผมชัดเจนเอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
065
065
652
652
2764
2764นะครับเด้อ ห้อยจอยนะครับเด้อ นี่ครับผม ไว้อยู่หนองบัวลำพูนี่นะครับเนาะ
อยู่หน้ากลาง
กิ่งกลางสอบถามเลยนะครับเด้ออำเภอนากลางครับผม โอเคครับผมมันๆนะครับเด้อ อันนี้ของผู้ใดเนาะครับพ่อเนี่ย นี่นะครับผม FC ครับผม นายห้อยคนต่อกันนะครับเด้อแต่พ่อเพิ่นจะมาซื้อหวย นี่ครับผม บรรยากาศนะครับ ในสนาม ผู้ใดสนใจนะครับเด้อหรือสิมาชม ได้ครับผมเปิดทุกวันอังคารนะครับเด้อตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภู นะครับผม
ไขมันบานเนี่ย เห็นสั้นได้ลูกขายของ
ครับผมพระสั้นกับเท่านี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ